สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมSURASIEในเกม FIFA Online สาม นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรเก็บตังค์ง่ายๆนะ น่าจะใช่นะ อืม อย่างเงี้ย นี่ผมดองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย โอ้โห ตั้งเยอะเลยเนี่ย แพงสุดก็น่าจะเป็นเนย์ม่าร์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด กดดูไม่ได้ เนย์ม่าร์น่าจะราคาสี่ล้านนะ เนย์ม่าร์ อ้าวไม่ใช่ เป็นกาเลเบลนะครับ กาเลเบลแพงสุด นี่ครับ ผมก็ดองไว้เนี่ย ดองไว้เพื่อซื้อนักเตะครับ สองตัวครับ ชาบี้ เอนันเดส แล้วก็ มาริโอกอสเซ่ ใช่ป่าวะ เอ่อ ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยราคานักเตะลดบานเลยครับ ปกติกอสเซ่นี่ สิบห้าล้าน ชาบี้นี่ สามสิบล้าน ลงเยอะมากเลยครับ และหลายหลายตัว แล้วก็ทีมของผมครับ ปกติมันเท่าไหร่ สี่ร้อยล้าน นี่เหลือ สองร้อย ก็ ไม่รู้เป็นอะไรถึงลดนะ ก็มาเก็บกันเลยครับ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ห้าสิบสามล้านบาท หักหักภาษีไปตั้งเยอะเลยเนี่ย ไปดูกาเลตเบลกันหักภาษีไปเท่าไหร่ กาเลตเบลหักภาษีเป็นล้านหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันบวก หักภาษีไปสามล้าน ก็เหลือตัวละหกล้าน หักภาษีไปเยอะเนี่ย โอเคครับ รับมาเลยครับ โอเคครับ รับมาแล้วครับ เป็นห้าสิบห้าล้านนะครับ ตอนนี้ เราก็มาซื้อนักเตะเลยครับ ก็มันผมอยากได้นะ เพราะสแตทมันดีอ่ะ ก็เซ่ที่ผมซื้อบวกสองครับ ชาบี้ครับ ซื้อมาเลยครับ อันนี้สามสิบสองล้าน สามสิบสอง มันน่าซื้อได้สองตัวเลยใช่ไหม ซื้อบวกสองเลยดีกว่า อันนี้ผมนี่ อันนี้ผมก็เปลี่ยนนะ จากอันนี้ของพี่พี่เหมียวเหมียวชาแนลเนี่ย เปลี่ยนให้รูปข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ ซื้อครับ บวกสอง ยอมรับ มาริโอ โกเมส บวกสองสิบเก้าล้าน ซื้อเลยครับ โอเคครับ ผมก็ได้มาแล้วครับ นักเตะที่ผมต้องการตอนนี้ครับ อืม เดี๋ยว ใจเย็น แคปซูล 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 มีแค่แคปซูลเลเวลเจ็ด โอเค ไม่เป็นไร โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ